กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่สามสิบสามครับ มาใหม่ๆสวยๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยงามวันเสี่ยงโชคครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋คงทองครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดครับ ตอกโค้ดด้วยครับ รายการที่สองครับ เป็นพระพิฆเนศหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ อุดกิ่งด้านข้างครับ สวยงามเก่าๆอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ บูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ พระพิฆเนศครับ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จครับ รายการที่สามครับ เป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระคงลำพูนเนื้อดินครับ ถักลวดเก่าครับ เนื้อดินเก่งๆมันๆเลยครับ พุทธศิลป์งดงามครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ พระกิ่งปวเรศครับ รอห้าครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ เนื้อจัดจ้านเลยครับ รายการที่หกครับ เป็นเหรียญสมเด็จย่าครับ แปดสิบพรรษาครับ เหรียญห้าบาทครับ ด้านหลังเป็นชฎาครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับด้านหลังโรยแร่ครับ เนื้อว่านเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆเลยครับลงรักเก่าๆเลยครับ มีร่องรอยขูดเลยครับ น่าจะขูดไปทำยาครับ ด้านหลังพุนๆเลยครับเป็นตามดเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นเหรียญ หนึ่งสตังค์ครับ เหรียญสตังค์รูครับด้านหลังเป็นกงจักรครับ ปีพศสองสี่หกเก้าครับ มีสามเหรียญครับ เหรียญสตังค์รูครับ สยามรัฐ หนึ่งสตังค์ครับ น่าจะเป็นเหรียญนอกครับ รายการที่สิบครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อว่านมันๆเลยครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นพระเนื้อดินเก่าครับเลี่ยมสามห่วงครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อหนึกนุ่มครับนุ่มๆแน่นๆเลยครับเก่าๆค่ำๆเลยครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับเลี่ยมกรอบสีครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ เลี่ยมจับขอบครับ รายการที่สิบสี่ครับ เป็นพระสมเด็จไม้งิ้วดำแกะครับ มีหมายเลขนัมเบอร์ด้วยครับ แปดห้าครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับด้านหลังโรยแร่ครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระปางลีลาเนื้อดินครับ เป็นพระกู่ครับปางลีลาข้างเม็ดครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับออกเนื้อมันปูเลยครับ ปางลีลาฝักดาบครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับเนื้อโลหะครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบแปดครับ น่าจะเป็นหินหินแร่ครับ งอกออกมานอกกรอบเลยครับ หินวิเศษหรือเปล่าครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระผงสุพรรณครับ เนื้อมันๆเลยครับ เก่าสภาพใช้ครับ รายการที่ยี่สิบครับ น่าจะเป็นมัคคลีผลครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ เลี่ยมก่อพลาสติกกันน้ำครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขครับ ยืนถือไม้เท้ากายสิทธิ์ครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ เหลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำครับ เลือนลางครับแทบมองไม่เห็นองค์พระเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระขุนแผนเนื้อดินครับ ขุนแผนวัดบ้านกลางครับเมืองสุพรรณบุรีครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ ช่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระนางพญาครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อเมฆพัดครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระคงลำพูนครับ เนื้อดินเก่าๆค่ำๆเลยครับมีคราบกุเลยครับ ปกคลุมทั่วองค์พระเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆมันๆแตกลายงาเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ราคาจับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นรูปถ่ายครับ รูปถ่ายหลวงพ่อหมุน หลวงพ่อหมุนครับ ด้านหลังมีตะกรุดเลยครับเลี่ยมเก่าครับ เลี่ยมพลาสติกเก่าครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อดินแก่งๆเก่าๆเลยครับเป็นพระกู่ครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่ด้วยครับเนื้อมันๆเลยครับ ดำดำมันๆเลยครับ สวยคมสวยมันเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ข้างเม็ดไข่ปลาครับ เนื้อเนียนเนียนนวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับด้านหลังปั๊มหมึกตายางครับ อยู่ในตลับสแตนเลสครับ พร้อมของบูชาได้เลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ น่าจะเป็นล็อกเก็ตครับ <coughs> รูปถ่ายครับอาจารย์นำครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ อาจารย์นำวัดดอนศาลาครับ จังหวัดพัทลุงครับ รายการที่สามสิบสองครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อแช่มครับ เนื้อกระไหลทองครับ วัดฉลองครับภูเก็ตครับ ใต้ฐานเป็นก้นกึ่งครับ เก่าไม่ทราบปีครับ หลวงพ่อแช่มครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ เนื้อเก่งๆมันๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ พระซุ้มกอเมืองกำแพงเพชรครับ เนื้อดินแก่งๆเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับ เป็นพระแม่นางกวักครับไม้งิ้วดำแกะครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับเลือนลางแทบมองไม่เห็นเลยครับ เหลี่ยมพลาสติกครับ กันน้ำครับ รายการที่สามสิบหกครับ เป็นเหรียญหล่อสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อชินตะกัวเก่าๆค่ำๆเลยครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ รายการละห้าร้อยบาทครับใส่ไข่สองฟองครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นเหรียญพระครูยานวิราชแดงครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญเก่าสภาพใช้ครับ รายการที่สองครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมของบูชาเลยครับ หล่อโบราณครับ รายการที่สามครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับ เหรียญห่วงเชื่อมครับหลังยันห้าครับปีพศสองสี่แปดสองครับ เนื้อออกเนื้อเงินเลยครับ รายการที่สี่ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อเดิมครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ เก่าๆเลยครับ เนื้อออกเนื้อทองแดงเถื่อนเลยครับเนื้อกลับเลยครับ รายการที่ห้าครับ น่าจะเป็นเงินตะขอครับต่อโค้ดเลยครับ เงินตะขอเก่าครับ รายการที่หกครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ เหยียบน้ำทะเลจืดครับ อุ้มลูกแก้วครับ ด้านด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลทิมครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นแหวนเก่าครับ ใต้ท้องจานอักขระเลขยันต์นี่ครับ หลวงพ่อกวยหรือเปล่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่แปดครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ อุดกิ่งด้านข้างครับ พระกิ่งก้นถ้วยครับ ต่อโค้ดเลยครับ ด้านหลังครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เก่าได้อายุครับ รายการที่เก้าครับ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนครับ หลวงปู่แหวนสุจินโนครับ วัดดอยแม่ปังครับ จังหวัดเชียงใหม่เจ้าครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ กรอบแตกลายงาเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พี่ๆน้องๆสนใจแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ สวยโดนจิตโดนใจทุกองค์ครับ พระเครื่องมหาชนครับ ขอบคุณครับ